งั้น week หน้าแผนเหมือน week ที่แล้วเลยก็คือว่านะครับสัปดาห์ถัดไปครับสัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมครับนะเรารอนะครับลูกบอลเขียวในบริเวณ wave ห้าและจุดสีเขียวนะครับมาตั้งแต่ week ที่แล้วนะครับงั้น week นี้ก็ยังคงรอต่อเนื่องต่อไปนะครับให้เกิดสัญญาณ จุดเขียวขึ้นมาก่อนนะครับเราค่อยซื้อนะครับเมื่อค่อย long นะพอ long เสร็จแล้วก็ stop loss ที่ low เดิมนั่นเองนะครับอ่ะก็ถือว่าจะเป็นการนับลง cycle สุดท้ายของฝั่งทองคำนะครับในการลงมาสอง cycle แล้วเนาะ ผ่านมาแล้วครับหนึ่งสัปดาห์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับกับตัวทองคำครับทองคำสัปดาห์ก่อนครับจบไปตรงที่ภาพบริเวณนี้นะครับบอกทุกท่านเอาไว้ว่าทองคำครับมีการนับฝั่งลงมาแล้วครบสอง cycle ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับถ้าเข้าแบบนี้นะครับให้รอหาจังหวะสวนเล่นฝั่ง long ก็คือว่าให้รอเกิดลูกบอลสีเขียวนะครับที่ตรงกับห้าสีแดงนะครับแล้วก็รอจุดสีเขียวนั่นเป็นตำแหน่งที่คุณสามารถเล่น long ได้นะครับนะตามหลักสถิติครับที่เราใช้โปรแกรมนี้กันมาในรอบสองปีนะมันไม่มีสักครั้งเดียวนะครับที่มันจะลงนะครับเกินสอง cycle หรือขึ้นเกินสอง cycle มันต้องมีการพลิกกลับไปอีกด้านหนึ่งเสมอนะครับถ้าเป็นของหลัก Elliott Wave ก็จะเป็นพวก wave ประเภท Extend หรือ wave ยืดนะถ้าใครใช้ ที ดี Sequential นะครับ คนที่ใช้ ที ดี Sequential ก็จะนับประมาณสัก เก้าสิบสาม เก้าเคยได้ยินไหมอ่างั้นหลักของ wave Fibo ของเรามันก็จะนับสอง cycle ติดกันนั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้พอครบสอง cycle แล้วเข้าสูตรแบบนี้เขาเรียกว่าสูตรแจกเงินนะครับอ่ะใครได้ลองมาตำแหน่งจุดสีเขียวตรงนี้นะครับนะก็เรียกว่ากอบโกยกันไปตั้งแต่ตรงบริเวณนี้นะครับนะไปจนถึง high ด้านบนก็เหวี่ยงไปทั้งสิ้น ยี่สิบหก เหรียญกว่าๆนะครับนะอย่างรวดเร็วนะครับเรียกว่าแทบไม่มีดอดาวเลยนะครับซื้อปุ๊บก็วิ่งปั๊บนะครับประมาณนี้แล้วกันนะอ่ะโอเคนะครับสัปดาห์ถัดไปครับสัปดาห์ ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนะครับถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนครับรูปแบบนี้ใครได้เปรียบกว่ากันครับฝั่งขึ้นนับ สี่ฝั่งลงนับหนึ่งนะครับนะใครจะเล่นฝั่งขึ้นห้ามหลุดแนวไหนนะครับนะแล้วฝั่งลงนะครับถ้าจะเล่นนะครับห้ามผ่านแนวไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยว ใน ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถเปิดพอร์ตนะครับมาขอใช้งาน indicator ตัวนี้แล้วก็สามารถเข้ามาฟังแผนประจำสัปดาห์ได้นะครับผมนะสวัสดีครับ กำลังเรียนสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมครับทุกคนอาจารย์ขอบอกว่าเนื้อหาที่คุณกำลังเรียนอยู่นี้นั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในอีกหลายๆเนื้อหาครับที่อาจารย์จะมาทยอยอัปเดตให้ทุกคนได้เรียนเรื่อยๆทั้งหมดนี้ฟรีครับเพียงแค่เปิดพอร์ตผ่านการแนะนำของอาจารย์จิมง่ายๆแค่นั้นเองครับนอกจากเนื้อหาการเรียนแล้วนะครับยังมี service ต่างๆให้ใช้งานฟรีอีกมากมายครับเช่นพวก alert message ต่างๆครับคอยเตือนภัยเวลาที่ตลาดดีหรือว่าตลาดแย่นะครับทั้งหมดนี้ก็ฟรีอีกเช่นกันครับมาเรียนรู้ไปพร้อมกันแบบยาวๆต่อเนื่องได้เลยครับอยากเรียนต่อใช่ไหมครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ครับหรือพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท open account ดอท trade ไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับอ้าวเข้าไปเรียนต่อได้แล้วครับผมพบกันนะครับสวัสดีครับ